ยาไทยนี่นะครับของคนไทยเนี่ยมันดีว่านชักมดลูกได้ยินชื่อแต่ไม่ค่อยรู้สรรพคุณว่ามันดีตรงไหนหรอกนะครับว่านชักมดลูกมันอย่างเงี้ย คนโบราณเนี่ยเขาเห็นเนี่ยมันเหมือนมดลูก เขาเลยเอามารักษาเกี่ยวมดลูกมดลูกเป็นของผู้หญิงนะครับผู้หญิงจะมีเสน่ห์ไม่มีเสน่ห์อยู่ที่มดลูกนะครับ
ค่ะ
ท่านอย่าลืมนะมดลูกว่ายิ่งกว่าท่านทาแป้งแป้งขาวขาวสวยสวยแอปถ่ายแอปสวยสวยทา
แอปแอปค่ะสวยภายนอก
ต ว่านชักมดลูกมันสวยแล้วแตะต้องได้
ค่ะ
ผู้หญิงนะครับต้องรู้นะครับว่าสวยต้องสวยทั้งภายในภายนอก
ค่ะ
นะครับแต่ภายในสวยท่านรู้เปล่าเป็นยังไงอันดับแรกท่านอย่ามีกลิ่นกลิ่นเหม็นนะเอาเลยพูดชัดๆเลยเหม็นนะมันจะเหม็นที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ให้มีกลิ่นปากต้องไม่เหม็น
ค่ะ ค่ะ
กลิ่นลมหายใจไม่เหม็นกลิ่นลมหายใจส่วนมากมีกลิ่นเหม็นแล้วจะไม่รู้สึกตัวยิ่งกลิ่นใต้ลมพาเราไม่ได้เลยครับอันนี้ห้ามขาดตัวร้ายแรงสำหรับผู้ชาย
ค่ะ
กลิ่นใต้ลมพาเนี่ยเอาพูดง่ายๆเหอะให้แข็งแรงเท่าไหร่กันแล้วแต่แต่พอได้กินเนี่ยมันเหมือนของแสลงอะ ความแข็งหมดไป ความแข็งแรงหมดไป ผมก็โดนอย่างนี้ผมก็เหมือนกันนะครับพอโดนได้กลิ่นตัวนี้ผมก็สลบ สลบ
หนูนึกภาพ
ผู้หญิงต้องมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงฟังต้องฟังไว้นะครับ
แฟนคลับหัวเราะ
การมีเสน่ห์ของท่านเนี่ยหนึ่งกลิ่นไม่มี นะฮะ แต่แต่ถามว่าทำยังไงถึงจะไม่มีกลิ่นสมุนไพรไทยเนี่ยมี มีนะครับยิ่งคนมดลูกไม่ดีเนี่ยมักจะมีกลิ่นกลิ่นปากก็กลิ่นต้นปลาเลยเพราะฉะนั้นคนที่มดลูกไม่ดีเป็นยังไงรู้เปล่า
ค่ะ
มันหน่วงหน่วงท้องน้อยอะครับ เสียวเสียวปีกมดลูกสองข้างเนี่ยนะครับ เนี่ยเขาเรียกมดลูกไม่ค่อยดีนะครับถ้าหน่วงท้องน้อยเมื่อไหร่อันนี้ไม่ดีแล้วมันจะพาไปหรือเปล่าพาไปตกขาวด้วย
ค่ะ
ประจำเดือนก็มาแล้วไม่ดี มามาแล้วมารุ่มรุ่มดอนดอนพวกง่ายๆนะครับแล้วร่างกายก็จะไม่แข็งแรงและยิ่งถ้าท่านมีตกขาวมากๆแล้วมันกลายเป็นมุตกิจเมื่อไหร่นะครับอารมณ์ทางเพศท่านจะเสียไปเลยรูปร่างดีสวยถอดเสื้อผ้ามาสวยหมดแหมน่าชมเชยแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยมันมีบกพร่องเรื่อง เรื่องอารมณ์ทางเพศ เพราะเซ็กจะไม่มีเพราะถ้าเซ็กไม่มีนะครับผู้หญิงหมดเสน่ห์ไปเยอะครับคนเราน่ะเชื่อไหมโกรธกันเท่าไหร่เคืองกันเท่าไหร่บางทีถึงจะเลิกกันนะแต่เชื่อไหมถ้าตกกลางคืนปุ๊บท่านมีเซ็กกันเมื่อไหร่นะความโกรธของท่านที่มีอยู่เนี่ยนะหายหมด พรุ่งนี้บอกว่าจะไปเลิกกันที่อำเภอไม่ไปแล้วครับอยู่ต่อดีกว่าเพราะอันนี้คือเสน่ห์ของผู้หญิง ท่านต้องเข้าใจอย่างนะครับว่าเซ็กเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับผู้หญิงผู้ชายต้องการผู้ชายไม่ต้องการเขาไม่แต่งเมียครับเรื่องเซ็กเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผูกมัดผู้ชายที่สุดเซ็กนี้อย่างเดียวราบรื่นหมดและความต่อสู้ในชีวิตก็จะมีสูงขึ้นเพราะชีวิตมีความสุขนะครับแล้วก็ว่านเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นสมุนไพรไทย
ค่ะ
คำว่าว่านของไทยนะแปลว่ามันเหนือยาทั้งหลาย